เสียยากเสียมากเสียง่ายข้อที่สองคืออะไรครับ คุณประหยัดโดยการไม่ซื้อสีรองพื้น คุณคิดว่าสีทับหน้ามันจะทาเข้าไปติดเลยปรากฏว่ามันทาเข้าไปแล้วมันไม่ติด
อืม อืม อืม
และมันจะลอกล่อนนะครับ
อืม
ซึ่งเคสนี้มันเกิดขึ้นหลาย ๆ เคสเลยคือส่วนมากบ้านใหม่อะครูทาสีรองพื้นอยู่แล้วล่ะไม่ค่อยมีใครไม่ทาสีรองพื้น
อืมอืม
แต่ก็มีบางคนเขาก็เอาทาไปเลย
อืม
ก็เกิดการลอกล่อนหรือบางคนซื้อไม้ฝาสมาร์ทบอร์ดมาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หรือว่าแผ่นยิปซัมมาอย่างเงี้ยการรองพื้นไม่ดีทาไปปุ๊บเกิดการลอกล่อน
อืม อืม
แปลว่าที่คุณซื้อสีทับหน้ามามันพังไปเลยนะ
อืม
คุณต้องจ้างค่าแรงช่างใหม่อีกสองรอบ ซึ่งพวกนี้มันพังอ่ะมันไม่ได้พังวันนั้น มันจะพังประมาณสามเดือน
อืม
สามเดือนนี่คือช่างไปแล้วอย่างเงี้ยครับหรืองานปูนเก่าทาสีผนังเก่าที่ซ่อมแซมอย่างทาทาภายในบ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เฮ้ยเราเห็นมันก็ยังดีๆอยู่นี่หว่าทาไปไม่ทารองพื้นปูนเก่าสามเดือนลอก
อืม
ถามว่าตอนนั้นช่างที่คุณจ้างไปแล้ว
รวมไปถึงการประหยัดสีรองพื้นแบบนี้ด้วยคุณหมี แทนที่สมมติเราใช้สีทับหน้าเกรดอายุแบบเอาพรีเมียมใช่ไหมครับ
สิบห้าปี
สิบห้า ปี แต่เราไปใช้รองพื้น เอาเราไปเลือกประหยัดสีรองพื้นเป็นเกรดแบบเกรดประหยัด eco อะอายุงานแบบ สามถึงห้า ปี อันนี้พอมันไม่ match กันเนี่ยสีทับหน้า สิบห้า ปีมันทับลงไปบนรองพื้นอายุงาน สามถึงห้า ปีพอผ่านไป สามถึงห้า ปีรองพื้นมันก็พาเพื่อน สิบห้า ปีออกไปด้วยนะคุณหมีถูกไหมฮะ
ใช่คุณ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรประหยัด
คุณไปจ่ายแล้วคุณจ่ายสิบห้าปีคุณไม่ได้สิบห้าปีไง